ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคสมัย คอนกรีตนั้นนับเป็นส่วนสำคัญในการก่อสร้างมาโดยตลอด แต่ในบางครั้งการใช้คอนกรีตที่ไม่ได้มาตรฐานเนื่องจากไม่ผ่านการควบคุมที่มีประสิทธิภาพพอ ก็อาจเกิดข้อผิดพลาด และทำให้งานก่อสร้างเกิดความเสียหายได้ เพื่อแก้ปัญหากระบวนการผสมคอนกรีตที่ไม่ได้มาตรฐาน ปูนอินทรีจึงดำเนินโครงการเพื่อเสริมศักยภาพ และผลักดันธุรกิจของผู้ประกอบการรายย่อยที่ขายปูนถุงอยู่ก่อนแล้ว ให้สามารถผลิตคอนกรีตผสมเสร็จด้วยตัวเองได้ ภายใต้ชื่อ Mini RMX
ประกอบธุรกิจวัสดุก่อสร้างมาแล้ว ยี่สิบ กว่าปีนะครับ จำหน่ายวัสดุก่อสร้างทุกชนิดนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ ก็เนื่องจากนะครับ ช่างและผู้รับเหมานะครับ มีการลดการผสมคอนกรีตหน้างานลดลงนะครับ และลดจำนวนพนักงานลดลงนะครับ ทางร้านเนี่ยมีนโยบายนะครับนำคอนกรีตผสมเสร็จมาช่วยในการขายเยอะขึ้นครับ ทางปูนอินทรีนั้นได้เข้ามาช่วยควบคุมการผลิตนะครับ มีวิศวกรเข้ามา มีการช่วยการตลาด ทำให้เรามั่นใจในการผสมคอนกรีตนะครับ ขั้นแรกก็จะเป็นเรื่องวัตถุดิบนะครับ จะมีหิน ทราย น้ำ แล้วที่สำคัญก็คือปูนเพชรพัดนะครับ แล้วส่วนที่สองก็จะเป็นเครื่องจักรนะครับ เครื่องจักรที่เรานำมามิกนะครับ เป็นเครื่องจักรขนาดเล็กครับ เป็นเครื่องลำเลียงหินลำเลียงทรายลำเลียงปูนนะครับ เข้าไปไว้ในรถนะครับ แล้วก็ผสมในรถ เราไปถึงหน้างานก็สามารถเทได้เลยครับ ส่วนที่สามครับ ก็จะเป็นรถนะครับ รถนะครับ เราจะมีทั้งรถหกล้อ รถสิบล้อ แล้วแต่หน้างานที่จะใช้ครับ ข้อดีนะครับ หนึ่งก็จะเป็นเรื่องคุณภาพนะครับ เราควบคุมการผลิตขั้นตอนทุกคิวนะครับ ทำให้ได้คอนกรีตที่มีคุณภาพนะครับ ตอบโจทย์หน้างานครับ สองก็จะเป็นเรื่องวัตถุดิบ หินปูนทรายนั้นเราจะมีการชั่งตวงนะครับ ได้มาตรฐานตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการลงทุนนะครับ เราใช้เครื่องจักรขนาดเล็กนะครับ ทำให้เราลงทุนได้ต่ำนะครับ คืนทุนได้เร็ว
จุดเริ่มต้นไอเดียของโครงการ Mini RMX นะครับก็เริ่มมาจากว่าเราเล็งเห็นแล้วว่าในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชานเมืองนะครับหรือโซนต่างจังหวัด ก็จะมีงานก่อสร้างนะครับที่เป็นโครงการขนาดเล็กเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับเราจะหาการผสมมือหรือแบบโม่ลูกข่างในสมัยก่อนแทบจะไม่มีตอนนี้นะฮะตลาดได้เปลี่ยนไปทางด้านคอนกรีตผสมเสร็จและ Mini RMX ก็เข้าไปตอบโจทย์งานก่อสร้างส่วนนี้เป็นอย่างดี ผู้แทนจำหน่ายหรือผู้จำหน่ายปูนอินทรีของเราเนี่ยฮะในเขตชานเมืองหรือต่างจังหวัดเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับเราจึงมีความคิดว่าเราจะแนะนำเทคโนโลยีการผลิตคอนกรีตให้กับลูกค้ากลุ่มเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการหรือลูกค้าเนี่ยสามารถต่อยอดธุรกิจคอนกรีตได้ด้วยตัวเองครับ
ข้อดีของ Mini RMX เมื่อเทียบกับระบบเดิมคือ หนึ่ง คุณภาพและปริมาณคอนกรีตมีมาตรฐานมากกว่าการผสมมือ สอง สัดส่วนของวัสดุผสมมีการชั่งตวงที่ได้มาตรฐาน สาม ไม่สิ้นเปลืองพื้นที่กองเก็บวัสดุ สี่ เหมาะกับงานที่ใช้คอนกรีตไม่มาก ห้า ลดแรงงานในการผสมมือทำให้การก่อสร้างเสร็จเร็วขึ้น และลดปัญหาการขาดแคลนแรงงาน หก อยู่ภายใต้การรับรองคุณภาพของผู้ผลิต
ผมก็ขออยากจะเรียนเชิญนะครับลูกค้าหรือผู้ประกอบการนะครับให้เข้ามาร่วมกับโครงการนี้นะครับคอนกรีตผสมเสร็จเข้ามามีบทบาทในตลาดเป็นอย่างมากนะในงานก่อสร้างณปัจจุบันนี้ใช้เงินลงทุน ไม่มากนะครับราคาไม่แพงและง่ายนะครับต่อการเข้าใจเพราะฉะนั้นนะฮะระยะเวลาคืนทุนเนี่ยจะค่อนข้างสั้นเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งปีครึ่งหรือสองปีเท่านั้นเองอยากฝากเรียนเชิญนะครับท่านผู้ประกอบการหรือร้านค้านะครับที่ ขายซีเมนต์ถุงอยู่นะครับเข้ามาร่วมกับโครงการนี้ครับ